ครับนี่เบิ่งเพิ่นดึงนี่คุ้มอยู่นี่
มันแข็ง
คาดว่าตัวใหญ่เด้นี่
เอา
นะครับพี่น้องปลา
ดังดังดังเลยพี่น้องเลยอาคารระบายน้ำพี่น้องเบิ่งแน่พอหน่อยเด็ดไว้
ตัวนึงประมาณ7โลครับตัวนึงประมาณ4โลเพิ่นว่าหนึ่งเสือซึ่งนี่แหละครับพี่น้อง หนึ่งปลาบูแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ เกี่ยวประเดะตอนโอ้ยสุกแล้วพี่น้องเพิ่นนะ กินนึ่งปลาบูครับมื้อนี้
พ่อน้อยเน้นเครื่องในอย่างเดียวเลยครับ กับตอนปลาแดกครับผม
คักกว่าเก่าพี่น้อง
พี่น้อง
เพิ่นปล่อยน้ำเขื่อนตัว
พระเจ้าปล่อยน้ำเขื่อนเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
คนน่ะ
ปาดตัว เขื่อนลำปาวครับพี่น้อง
พี่น้องก็มาเทิงขายลอตเตอรี่
แสด งว่าน้ำเต็มเขื่อน
เทิงสิทธิ์เบ็ดพี่น้องเอ้ย
ตัว อันปืนยิงผาตัวนี้ในยิงปลาตัวนี้ไหม
ประมาณนั้นแหละอันนี้
ปืนผายิงปลา เดี๋ยวบัดมาแล้วจอด
กลับมาสิจอดถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ
ก่อน เดี๋ยวนี้ก่อนให้มันมีทางยัง
พี่น้อง
รอรถไกลก่อน
ไปนี่ไปนี่ไปทางนี้ก่อนนี่
พาเยอะพา
ค่ะ
พี่น้องมาเบิ่งน้ำเขื่อนครับพี่น้อง ไหล
กำลังปล่อยน้ำเด้อพี่น้อง
ลงมากัน
พ่อหน่อยสิพามาเบิ่ง มื้อนี้เพิ่นปล่อยน้ำได้เนาะ พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
โอ้ต้นปลามันนั่งเลย
เสียงดังดังเลยพี่น้องเลย พระเจ้าอีหยังนี่อาคารระบายน้ำบ่ค่ะ
อากาศระบายน้ำ
ระบายน้ำออก นี่แหละพี่น้อง
เวลาน้ำตอนนี้มันล้นหรอวะก็ระดับที่มันล้นเกิน
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดอย่างนี้ว่าระบายน้ำล้น เวลาเต็มมันล้นมามันก็มาออกตรงนี้ มันก็ละเงี้ยมละสูงทีละน้อยประมาณนี้แหละ
เจ้าสิเปิดล็อกขึ้นเนาะ
ปล่อยแห้งไม่ได้เด้มันละโทมแต่ละกิน
ค่ะ
น้ำมันน้อยนี่ โอ้หมานบ่ครับ
เป็นยังไงเนาะค่ะหมานบ่ค่ะ
บ่ ส่วนมากปลาไปเลยครับที่มันขึ้นมาปลาสวายโอ้ปลาสวาย
โอ้
ได้ผู้ใดอันจักโตแล้วบ่ครับ
เขาเจ้าได้กันนี่
บ่
พระเจ้าสิเอาเมื่อเหรอได้นี่เนาะค่ะ
ครับ
พี่น้องเพิ่นสิมาหายิงปลาสวายว่าซั่นพี่น้อง
เวลามันมานี่มันขึ้นอยู่ดนบ่ครับระยะของมัน
ดูโดดนี้ด้วยครับ
โอ้
แต่ว่ามันเดียวไอ้มันบ่เห็นครับมันใส่ตา
ครับ
พระเจ้าสิจ้องเด้อพี่น้อง ตัวหนึ่งเห็นไหมเท้าเห็นไหม นี่นะ
ขออนุญาตให้ทำพี่น้องเบิ่งนี่เด้อ
นี่แน่ โอ้ย
เจ้าเดียวกันบ่ครับ ว้าคือหมานเนี่ยคือหยังไอ้
เอา
คือเล็กกระตุกครับ
รถมา
โอ้ตัวนี้ง่ายกว่าตัวนั้นอีก
รุ่นนี้ถึง10 โลป่ะครับ
ตัวนี้อยู่ประมาณ7 โลตัวนี้ประมาณ 4 โล4
7 โลเนาะ
โลครึ่ง
ครับผมโอ้คือหมานแต่ว่า
พี่น้องเพิ่นหมานแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้สองละ
อ๋อนี่
ไปซะคือปล่อยให้มันแห้งแท้ค่ะ บ่ได้มีถัง
เอาเนี้ยกล้วยอยู่ครับเอาเนี้ยเป็นเห็ดครับ
โอ้
โอ้หมานหมานหมานได้
เนี่ยอะไรนี่
ครับผม
พ่อน้อยยกขึ้นนะพ่อน้อย
อ่ะขออนุญาตยกให้พี่น้องเบิ่งแน่ได้ครับผม
โอ้มาเฮ็ดคลิปไหมถ่ายคลิปค่ะ
เอาเลย
พี่น้องเบิ่งแน่พ่อน้อยเด็ดไว้
ตัวนึงประมาณ7 โลครับตัวนึงประมาณ4 โลเพิ่นว่า11 โลนักตัว
สงสัยสิฮอด11 โลเนาะ
ขอบคุณหลายๆได้
โอ้ย
ได้ให้พี่น้องเบิ่งนำ
อ้ายเราหมานได้หมดนี่
ได้กันวัดวัด
<laughs> คือเบ็ดบ่ค่ะ
ฮะ
เบ็ดบ่
เบ็ดกระตุกเบ็ดนรกครับ
เด็ด
โอ้
เบ็ดนรก
นี่น่ะพี่น้องโอ้ย
พี่น้องพี่น้องทาลุ้นเด้อครับนี่เบิ่งเพิ่นดึงนี่คุ้มอยู่นี่
มันแข็งอยู่นี่
คาดว่าตัวใหญ่เด้นี่
ตัวใหญ่เหรอพี่น้อง
ตอนนี้อยู่เตอร์สะพานครับพี่น้องเพิ่นกำลัง รอให้มันเมื่อยซะก่อนครับเพราะปลามันถือไม่มันยังแห้งอยู่ครับ
ฟันเบ็ดเพิ่นป้องของน้องเลยพี่น้อง
คันเบ็ดกล่องของน้องเลยโอ้ยแห้งแต่ว่า มาละ
เป็นยังไงเนาะบัดทีนี้
อันนี้เพิ่น
เออ
ได้ยิงลัดเอาทางนี้ครับพี่น้อง
มันแง่งมีเห็น
ไปแล้วบ่ เอ๊ะ
น้ำล้าพี่แล้วดึงอยู่พี่
นะครับพี่น้องปลา
แล้วดึงขึ้นมาเหรอ
โอ้แต่มันยังอยู่ไกลครับพุ่นนะเพิ่นกำลังเอาขึ้น
โอ้นั่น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 
ขาวเวิ้นเวิ้นอยู่ข้างล่างพุ่นละครับพี่น้องพุ่นนะ แปลว่ามันชื่อเพชรแล้วเพิ่นก็เลยเอาปืนผายิงอีกครับทางนี้
นี่กับพวกนี้
นี่เลยครับลากไปข้างในพุ่นได้บ่ผมลงเบียวพุ่นได้บ่
ลากได้บ่ไอ้ลากแค่ทางคนลง
ลงโอ้ต้องไปเอาขึ้นข้างตัวนี้เนาะ
ทั้งลุมกับยกย่อเด้อพี่น้องเอ้ยถ้ารุ่นถ้ารุ่นพี่น้อง น้อยหอนละ
อย่าเพิ่งป่าพี่น้องไอ้ถ้าลุ้นป่าน้ำเพิ่ง <laughs> ตาแดดก็ยอมตาละ
<laughs> กำลัง พี่น้องเอ้ยลุงบุดีก็ได้ปลาหยังนี่ค่ะ
ปลากดก็ตัวงามแต่ว่า
ฮะ
ปลาหยังค่ะ
ยังกว่า
ปลาหยังนี่
ปลากด
โอ้ยปลากดว่า <laughs> โอ้ยมาถือตัวใหญ่เขาเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวไปดู
5 โลอยู่เว้ย3 โล4 โลอยู่
โอ้ตัวใหญ่เติบเด็ดพี่น้อง
ว้าไงตัวอันนี้รุ่นเองซื้อว่าไงแล้ว
เดี๋ยวยกกับพี่น้องเบิ่งก่อน ของ
พี่น้อง
วัยรุ่นเพิ่นเอาวงยาน
พอหน่อยตื้อบ่ได้พอหน่อยก็สิมาโซ่จังซี่ล่ะค่ะ
6 โลขึ้นนี่หรอก
ฮะ
6 โลขึ้นนี่หรอก
เอากลับด้านกันนะ
ไปเบิ่งเพิ่นนั่น ซีดเบ็ดอยู่ น้ำเปล่าเตอเขื่อนลำเปล่า โอ้ปลาสวายมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องแต่ว่าพ่อน้อยก็ละมานึ่งปลาบูนี่แหละครับกินแรง ไปเสิร์ฟเบ็ดได้เมื่อเช้านี่ได้ปลาสองตัวแต่ว่าปลาคอตัวนึงมัน
เว้าแล้ว
มีเป็นตะนึ่งครับพี่น้องก็เลยเอาแค่ตัวนี้แหละปลาบูตัวเดียวนี่ละอิ่มอยู่ละมั้งเนาะใหญ่เติบอยู่
ว่าไม่ให้ไปไม่ให้ไปก็มีฟัง
เราเริ่มจะไป <laughs> มันถือ
เป็นซะนี่แหละ
แล้วขั้นเบ็ดมีลาก็มันก็น่าจะเป็นแต่ได้ปลานั้นนี่ได้ไง
พอน้อยแล้วมีถือแล้วก็มาโต๊ะเฮา
เพราะว่ามองหันมันปลาขาวบอน
ที่โต๊ะเฮาว่า
ไปจอบหลายมือแล้วมันมาปลาขาวตัวนี้เอามีได้ขี้โตมันก็ลายเห็น
เบ็ดมันล่าเท่า จักมันคล้องเผลือคล้องไม้คล้องตอกมัน
มีได้ไหมได้ตอกเลยเด้มองอัน
นี่แม่นมันก็มันพัดมาน่ะแหม
โอ้ยสร้างไปหาว่ามันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เบิ่งแต่มาเงาคันเบ็ดเนี่ยจนลืงมัดหูมองเสียไว้ปลา
พระเจ้าได้ปลาสวายเฮาก็กินปลาบูนี่แหละ
คือซอกเก็ตเนี่ยเถอะนะ
นั่นแหล้วบอกว่าเฮาเสียเฮาเสีย
เดี๋ยวเขาสอดแล้วก็ได้พี่น้อง ยับมาก็คือนี่ล่ะ อยู่ไกลก็ดอกพี่น้องเรามีเห็นนำ
กะละวินวะ
นั่นน่ะ
เหลือได้ยังเฮาเบิ่งแท้
ไปถ่ายอยู่ไกลๆมึงพี่น้องไม่เห็นแล้วเนาะพี่น้อง นี่ โอ้บีมันละมีทีมได้ใหญ่
ซีนมันก็ติดไปน้ำมีดตั้งคำนึงเอาโลด
โอ้ก็ยาดอกจำนั้นนะ โอ้นี่บ่
ยัดๆเท่านั้นแหละ
มานี้
พี่น้องเอ้ยพอน้อยอย่าให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสวยงามแล้ววะ
เอ๊ะปลาบูเริ่มละงามเลยพี่น้องฮะนะ มันมีได้หรือได้ใหญ่โอ้ได้อยู่หน่อยนึงเดี๋ยวดึง
โอ้ปลาเข็งน้อย
เอาแต่มองขี้ดับมันนี้ละออกใส่ปลามันละแซ่บนะ
ไปมักแล้วเด้พี่น้องบัดนี้
บีมันเหมียวออกดอกพี่น้องนะบีบักใหญ่เลย
พอละพอละ พอละ
นึ่งขมๆแซ่บๆแม่นแผ่หนึ่ง
นึ่งบ่เท่า
เอิบไว้หนึ่งครับพี่น้องแล้วยายปางไปมักแปะนี่ไว้ซะก่อนบัด โอ้มีทันได้บังอยู่บังจังหน่อยก่อน
บางเอ็ดเผลอโอ้บางให้มันเห่าบ่เท่า
นี่
เฮาเนื้อเฮาหนัง
อันพริกเกลือเพลือมันเฮาตัวผงชูรสมันอะไรใหญ่ทำโนมันแสบตัว นี่
ผงชูรสหูแห้งล้าน
ยามันเรื่องของผม
จังไม่ได้ซักหลายเนาะ
โอ้ย
ตัดผมเขาละลดราคาอยู่บ่ผมไม่ได้นะ
โอ้ มีดมีเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาสำนี้เก่าละ
แน่บีมีแตะแล้วบ่
มีแตะมาง่ายได้ใหญ่ เอา หวัดดีพี่น้องสะก้อนโหก็ยังค่อยโหดอก <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยเฮามักปลาบ่ <laughs>
สวัสดีจ้า โอ้ย
แล้วกันยายปาง
พอน้อยว่าเอ็ด
เอามักแซ่บๆเลยยาย แล้วเสื้อโอ้ยคือเอเทแท้เกิด
เส้นตื่นแล้วมื้อนี้น่ะ
มองซื้อแห่งไก่เด้พูดบอระบือพุ่นนะ
เกินน่ะบ่เท่า เกินบันดุง
บ้านดุงพุ่นแล้ว
บันดุงบ่ระบือ
ย่างตลาดมองนึงก็ได้แถวเฮาไม่ได้เด้ สู้รถได้หรือเปล่า
ยังก็ถามหาแต่อันเดียวเด้
ไม่มันขาดไม่ได้เด้ เอาจับเถอะ นี่
มันได้เค็มได้ส่ำนี้น่ะ
เรายายปางมักปลาไว้ก่อนพี่น้อง มีรสดีมันแตะได้ใหญ่โอ้เฮ็ดเป็นตะเข็มเลย
มันไม่เค็ม
แม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เธอโลด
โอ้ยคือมีเสื้อตัวปลาด้วย
โอ้ยังเหรอลูกซื่อ
เอาให้ยายปางมักไว้ก่อนครับพี่น้อง
นี่ก็ลูกจะนี่
โอ้
ลูกจะนี่
ปีนบึบ
เดี๋ยวเฝ้าบนนั้นมันเฮือบีเตะก่อนวะ ปีนบึบซะเลย
โอ้แผ่วตัวใหญ่ตัวนี้เนาะปลา เกือบเต็ม
ตัวใหญ่
กระบาลนึงรถพี่น้องเอ้ย กินนึ่งปลาเด้อครับพี่น้องแมลง
เพิ่นกินปลาสวายเฮากินปลาบึก
ก็อย่าค้ำละเอื้อไว้จักชั่วโมงก่อน
นี่พ่อน้อยกลับมาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องครับผม <laughs>
แล้วนึ่งปลาครับเอ็ดโคงมักไว้กับยายปางวัง ใบๆนั่นแหละใบจะค้ำเนี่ยแหละ มักไว้ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็ทุบเครื่องปรุงเสิร์ฟครับแต่ว่าเกลือกับสูรสเพิ่นเสิร์ฟไว้เรียบร้อยครับอันนี้แค่เราตะไคร้มาปกถึงกับใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมครับ มันนั่นมัน ยังละซึมลงไปเสิร์ฟหมดนะครับพี่น้องหอมคือ แตะๆนี่พี่น้อง แต่ไม่ได้เสิร์ฟเจียวนะครับลูกสาวเรากินน้ำไม่ได้ ปกตินี่พอน้อยก็เราเสิร์ฟมาคิดเสิร์ฟเจียวนำครับ ใบมะกรูดครับพี่น้องนะ โหยๆไปประมาณนี้ละ โอ้ยังกระเทียมตัวละ เอา กระเทียมก็ห้อยลงไปน้ำมันนี่แหละครับพี่น้องว้าว นึ่งแบบสมุนไพร เราไปค้างกันนะครับอันนี้
น้ำ
โอ้ยามันมืดป่ะยายเดี๋ยวเราเก็บไปเถอะ
ทำมันสิมืด เดี๋ยวผมไปลวกเองหรอก
หนึ่งเสื้อซึ่งนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวฝามาปิดกัน นึ่งปลาบูแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ อาหารแลงมื้อนี้
โอ้โห
โอเค
ช็อตเดียว
สบายย่ายมีแค่นี้ นั่นจะพ่อบ่มแล้วบ่พี่น้อง อุ้ยคือตึง หน่อยตึงหน่อยเบ่งดีแต่ว่า อันนี้เครือที่สองครับเครือแรกอยู่ก่อนนั้น แซ่บขนาดพี่น้องกล้วยไข่ครับ แต่ว่าหน่อมันมีท่านหลายครับนี่พยายามจะเอาไปขยายอยู่สวนพุ่น มันก็ได้ไปประมาณ 3-4 หน่อนี่แหละ กำลังขึ้นมาอีกถนอมเอาซะก่อน กาว่าตัดคือมันบ่มแล้วยังเราเอาหน่อไปปลูกพุ่นอีกครับ
กล้วย
ตอนนั้นเอาต้นนึงไปขึ้นมา2บาทได้ขาน
กล้วยจากเสี่ยชัดบ่ครับพ่อครับ
ลูกสาวสั่งคือว่าสั่งจากกำแพงเพชรนะ
<laughs> เสี่ยชัดสายเปย์
น้ำปลาชัดเสียซัดให้เราเลยนี่ละประมาณนี้แหละครับพี่น้องได้การนี่เด้โกยเพิ่นโกยกำแพงเพชรของแท้เลยโกยไข่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเก็บดอกแค่ก่อนนะครับพี่น้อง ตอนเลี้ยวขึ้นไปขึ้นหลายอยู่ดึงลงมาแล้วคือมีเห็นลมบังบ่ ทันกินอยู่ได้พี่น้องเลยบาเท่าละมื้อ นี่เด้ ดอกปักแคว่ามันสละอี
ฮะอ๋อสระอีอ๋อ
สละอีสละอี
อ๋อ
งามบ่พี่น้อง
โอ้นี่ยามใดต้องคิดพ้อแต่ไอ้เมฆนี่ครับสระอีสระอี
เอ้ยกับน้องเป็นสอนเดียว พอกเด็กคือ
ใช่ครับ สระอีคือดอกแค่หยังก่อครับ
ดอกแคยังไม่บาน
<laughs> สระอีล่ะครับ
บานแล้ว
<laughs>
น้องเป็นตอบไปบ่
สระอีคือดอกแคที่บานแล้ว <laughs> เก็บมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นดอกให้เก็บอีกแล้วครับผม โอ้โห ตกกองลงมาจักหน่อยครับ
มันสูงก็ละห่านก็เสียดายแน่ๆๆฮะคือเนาะงานนี้โอ้ฮักฮักฮัก นี่ก็ได้บลู โอ้ยเด้เนาะ เปิดไฟยังเห็นตัวนี้ นี่พี่น้อง ได้ซ้ำนี่พอดีอย่าทันให้มันบานครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆค่ะ
นี่ครับเอาสระอีสระอีมาให้ครับผม
อันนี้ อันน้องชายกับน้องอายุห่างกันประมาณ8-9 ปีเลยค่ะพี่น้อง อันชายก็ได้สอนการบ้านน้อง สอนจั่งใดมันก็บ่จื่อ
<laughs>
ยากแต่นำสระอีสระอี แต่ว่าสระอีนี่คือดอกแคที่ยังบ่บาน สระอีคือดอกแคที่บานแล้ว
อ่ะ ลองเอามาให้เบิ่งกันนะครับไส้นี่สระอี นี่สระอี เปรียบเทียบเนาะ
เป็นที่มาที่ไปค่ะ
โอเคครับผม
ใช่บ่เฒ่า
เออใส่หางซ้อนกันเนาะ
ถือทางบ่
เบียร์เหล้านี่3กระป๋อง3เดือนครับพี่น้องครับ
เดือนละกระป๋อง
ของฝาก
จากเป้า
พ่อแอบ่าวแอลูดน้ำโขง กะแต่ว่ามัน2 เดือนกว่าหรือ3 เดือนแล้วเนาะ
สองท่านในหัวสามดอก
เพิ่นเธอมา3กระป๋องถือเดือนละกระป๋อง พอดีเป็นยากระใสยาบำรุง
มื้ออื่นไปสีเขาในเด้อเฒ่า
หอยข้าวสารมืดบ่ยะ
แม่น
เออ
ไฟดับ
เหียดอกเดี๋ยวสีเถอะ
จะบ่วินเหรอวินเบียร์เติมบ่ ต้องไถสิวินตอนอยู่เขื่อนลำปาวแล้ว
โอ้ แซ่บพี่น้อง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ห่วยเบิ้ลบ่
เออมันสิหลายโพดข่อยนั่น เออมันสั่นนั่นน่ะ
กินน้ำเก๊กฮวยพอได้กินข้าวแซ่บด้วยครับพี่น้องครับ
กินเลย
ได้การ
โอ้เหลือหลาย
เอา
เมาแต่ครับแต่ว่ากันพอยกอีก
โอ้ลุ้นดูดบ่
โอ้
โอ้มันขึ้นสมองได้ใหญ่ น้องไอดินว่ามัน
ดูดนี่เมาไงได้ครับแม่ครับ
มันนั่นปึ้งเห็น กินพอกินข้าวแซ่บครับพี่น้องมีกินก็แซ่บอยู่แต่ว่าแต่ไปเปิดเห็นอยู่ตู้เย็นว้ายมัน3 เดือนแล้วบ่ซั่นเนาะเอามันหมดกันนะ
แซ่บบ่ครับแม่ครับเบียร์ครับ
แซ่บลูก ปิ้งขึ้นสมองเลย พอหน่อยแล้วว่าพากินดูเด้อพี่น้อง เดือนละครั้งเดือนละเที่ยประมาณนั้นแหละ
มื้อนี้มีแต่สระอิเนาะครับเนาะ
แม่น น้องเมฆว่าสระอี ดอกแคกำลังจะบานแล้วอะเอื้อยเพิ่นสระอีดอกแคบานแล้ว
ต้องกับของก็สิเข้าใจมื้อนี้แหละครับแม่ครับเพราะว่าต้องบ่ได้สังเกตว่าดอกแค่บานมันคือจังแบบว่า
นี่สระอีนี่
นี่ครับ
เป็นสระอี
คันที่บานแล้วมันก็สิเป็นที่เร่งขึ้นเป็นสั้นเป็น90องศาเนาะครับเนาะ
มันก็มีหางเข้าใจเว้าเด้ พากันเข้าใจเว้าขนาด คันหนึ่งมันบ่งาม
คันหนึ่งมันบ่ได้เขียวเหลืองงามบ่ครับ
สีบ่งาม
มันสิเป็นเปื่อยๆเละๆ
กำเลยแหละ
อ๋อ ต้องลวกเอาครับ แซ่บขนาดนี้ครับนี่หวานจ่อยๆครับ
วิตามินหลายๆพี่น้องนี่ พอน้อยแล้วบ่ให้เอาอันนั้นมันออกเด้
เอาเกียบครับเนี่ยครับเอาด้าม นี่ครับเก็บเอาบักนาวก่อนครับผม
หามะนาวไปเสื้อเจียวก่อนพี่น้อง แก่บ่ล่ะ หน่วยนี้ผิวมีงามแต่ว่าน้ำมันก็น่าจะโอเคอยู่แล้ว
โอ้
หน่วยนี้เปิดเบิ่งขึ้นมีท่านแก่ไปเลยก็เลยปล่อยไว้ซะก่อนครับเมื่อหน้า แล้วตำเจียวครับกินกับนึ่งปลาปะได้ละบาดนี้ ตำแจ่วจำก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้จำกินกับนึ่งปลาแซ่บๆ ตำแจ่วมะนาวครับเสิร์ฟปลาเดะตอนจักหน้อย คืออย่างละแซ่บสนุกคือว่า ปิดวันมันออกกัน โอ้คือหยาบแท้มา เสิร์ฟกระเทียมจัก 2-3 งิมก่อนพี่น้อง จังหอมดี อย่าฟงเลยล่ะ
นี่ครับใส่จน
เปิดตุกปลาเดะไปก่อนเดี๋ยวปั่นมะนาวก่อนนะพี่น้อง
ครับพ่อครับ
ไปไหนบ่ล่ะ
โอ้เห็นจังสี่นี่ต้องรับประกันได้เลยครับน้ำเต็มครับผม พุ่นน่ะ
ได้การอยู่แล้วเนาะ
ป๊าด
นะ จาก2เป่งก็พอแล้ว นี่เป่งหนึ่งเล่มเอาวางยา3เป่ง ถ้าเรามีเสื้อมดอ่ะ สูรสจากซ้อนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คือกินเบียร์น้อยเดียวนึงนะ ไม่ได้กินหลายมากมาย เฮ้ย
นี่เป็นปลาลาต้อนปลาสอยครับตัดหัวครับผม เบิ่งโลดครับ
นี่พี่น้อง มาเสิร์ฟแจ่ว
สูตรพ่อน้อยนี่แบบ เห็นนี้
น้ำนิดหน่อยครับพี่น้อง
ครับ ใส่ปลาแดกแล้วก็บีบมะนาวหวดจบเลยครับผม นี่ครับ เอ้ยหอมครับพี่น้องเลย
เป่งเก่าลงน้ำกัน นี่ก็ไล่เม็ดคือเดียวได้ครับพี่น้องนะ
บีบบักนาวแต่ละเทียนี่แบบแก้มปั่นยับๆเลยครับ
คิดว่าจะโอเคแล้วล่ะ
เอาเพียงนั้นพอว่าใส่บ่ครับ
ย่างลูกตัวนี้
อ๋อเบิ่งสถานการณ์ก่อนนะครับเนาะ
อย่ามันโพด เบิ่งเดี๋ยวแจ๊ะเบิ่งซะก่อนซิมเบิ่งซะก่อนไหม ถ้ามีส้มหนึ่งละเพิ่ม
เบิ่งครับผม แจ่วปลาแดก
มีต้องเสิร์ฟน้ำปลาก็ได้เด้อครับเพราะว่าน้ำปลาแดะมันโอเคอยู่แล้วครับจะมีความเค็มอยู่แล้ว
นี่ครับแจ่วให้แซ่บต้องถ้วยแบบนี้ครับผม ถ้วยกาไก่
เสิร์ฟตัวพลาสติกเป็นยำจำอย่าเดิ่งครับพี่น้องอันนี้มันได้น้ำหนักเนี่ย นี่ สิเหลือละตอนประเดะเฮา เด้พี่น้อง เดี๋ยวประเดะตอน มีส้มเฮาก็ยังค่อยบีบใส่อีกนี่เอาโอเคบัด
นั่งถ่านั่งซ่อมอยู่หม้องนี้ครับผม กลิ่นหอมตะไคร้ห้วยห้วยครับพี่น้องครับ
สุกแล้วล่ะยายปางเอ้ย
โอ้
มันสุกแล้วบ่พี่น้องนึ่งมาถึงแล้วเด้30 นาทีแล้วล่ะ
โอ
โอ้ยสุกแล้วพี่น้องพุ่นนะ
้
ตะไคร้ใบมะกรูดเหลืองเออเฮ้อ เอา เครื่องปรุงออกก่อนจังน้อยก่อนพี่น้องสมุนไพรจังน้อยเรามีเห็นตัวปลาครับโชว์ตัวปลาพี่น้องเบิ่ง มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมากินนึ่งปลาบู่ครับมื้อนี้ไปเสิร์ฟเบ็ดมาได้ครับ ได้มาเมื่อเช้านี่ละแต่ได้มานึ่งยามมื้อแลงครับ ก็มาเอ็ดมักไว้วางบ่ายให้ละครับ มักเกลือมักสูรส บัดนี้กับบัดจะนึ่งกับมาเสิร์ฟสมุนไพร ตะไคร้ใบมะกรูดครับโหหอมกระเทียมเข้าไปบัดนี้พอแล้วก็ยกไปเสิร์ฟ กระสามก่อนเด้อ โอ้ฮ้อนอยู่ตลอด นี่ มันขึ้นอับ
มันอุ่นสามเที่ย
ข้าวเย็น
<laughs> เป็นจั่งใดครับพ่อ
ข้าวเย็นอุ่นดุพี่น้องมันละมีกินอับนิดนึง
มีอัพดอกเท่า
ก็คันเราจะไป เฮอป่าก็มีได้เวลาไปป่าก็กินดีๆเลย
อุ่น
ก็เลยอุ่นกินคือเก่าแล้วครับข้าวมีเป็นเพื่อแล้ว
อุ้ยมีฮอดบีมันตัวนี้ครับพ่อครับ
พอจงไว้เด้
อู้
แต่ว่ามันคือยังฮ้อนเดี๋ยวเป่าก่อนนะ
บีหอยต้องแต่งต้องแต่งอยู่ครับพี่น้องครับ
โอ้บีมอยู่ที่เอาทับมันนี่ละก่อน้
โอ
ตำแก้วเท่า อย่าให้มันแตกใส่แก้วเด้อ
แต่เสื้อแห่งละแซ่บหมดเลยได้ยาย
โอ้ยคำนี้นะครับผม คือสิขมอำลำดีขนาดเนาะครับ
ขมแห้งบ่เท่า ขมหวาน
ขมหวานๆตัวใหญ่ มีปลาบู่มันไม่ได้ขมแห้งนะ
อืม
แนวนี้เลยพี่น้อง แซ่บ
อืม
เปลือเท่า
ประเดี๋ยวก่อนเด้อ พี่น้องเลย
เออพ่อปานหลอกบ่
ฉีกปลาแดกนี่พ่อน้อยนี่
ผู้เฒ่าว่า
ต้องหาเหลี่ยมหาลายมันก่อนเด้อนี่เด้
มันแต่งบ่ขึ้นคันสีปลาแดกเอบ่ขึ้นแล้วว่า
ห่วยแม่นบ่ใหญ่
ผู้หญิง
ผู้ใส่เด้
บ่รู้ผู้ชาย บ่มีในตำรา
นี่ครับ
ปวด
อืมเบิ่งหน่อยครับผม
นี่พี่น้อง สีเอาเนื้อมันออกไปคุยกัน
เอ้าก็เรียกว่าสิจำบ่แม่นบ่ โอ้
นี่ <coughs> มาบาด
พ่อน้อยเน้น
เล่นเครื่องใน
เครื่องในอย่างเดียวเลยครับ
อืม
กับตอนปลาแดกครับผม
อยู่บักนาวใส่ได้เล่นมันน่ะ
คักกว่าเก่าพี่น้อง
ฮ้อนบ่
ฮ้อนอยู่ได้ยายเป่าหน่อยเด้อ
อืมสิจักความเด้
บอก
<laughs>
อันนี้เด้อ
คำเขาแม่ปางคำน้อยๆครับผม
พี่น้องจ้ำแจ่วเลยเด้อ
ทำเขาท่อมาแห้งนี่
<laughs> ตอบบ่แข็ง
บ่เค็มปานใดเนาะเฒ่าเนาะขนาดใส่เกลือหลายๆแซ่บพี่น้องโอ้เนื้อปลาบู่นี่หวานเนาะ
พอดีพอดีนัวเลย รายการ ซิมเบิ่งเนื้อมันก่อนเด้อพี่น้องบัด
ก้างก็บ่หลายเนาะเฒ่าเนาะก้างก็บ่หลายปาน บุย
ผักแก้มเราก็มีลวกดอกแคนี่แหละครับผม
แซ่บทุกคำพี่น้อย
แม่น
เข้ากันครับ
ต้มปลาแขน
สวัสดีครับพี่น้องมากินนึ่งปลานำกันเด้อครับ มื้อนี้ตำสิกินข้าวเจ้าครับผม
นึ่งปลาบูนี่แซ่บดีเด้อพี่น้อง
เนื้อมันแซ่บเนาะเนื้อมันหวาน
อันนี้ก็กับข้าวไส้ครับ
จำเจียวปลาแดะไปเสริมกันนะ
ก็แซ่บตั่วเนาะ
ส่ำกินป่นน้อยพุ่นเด้ ผักก็ไม่ได้เผลอลงหลายดอกพี่น้องมื้อนี้ต้มดอกแค
เน้นแต่ปลาบ่เฒ่า
มื้อนี้กับข้าวบ่ได้ซื้อจักบาทครับ
เน้นเนื้อปลา
0 บาทเด้อมัน
พ่อน้อยกับป้าก็ไปหามา
ไปไสก็ได้กินบ่เฒ่าจั่งซี้ตั่วติ
โอ้ยลืมเอาปลาขาวน้อยนะมานึ่งเสื้อนะลูก พอแล้วก็ได้
บักขาวน้อย
พ่อสิเฮ็ดเมนูหยังครับคิดว่าครับ
ไปหันละเฒ่า
หมกหม้อบ่ครับพ่อครับ
มันน่ะเป็นมกคือบลูคือตัวเดียวก็รอ ไปหามาตืมซะก่อนบ่แซ่ไว้หั่นซะก่อน ปลาเข็งน้อยยังอยู่เด้ไปจัด มื้ออื่นส่งของแล้วเพราะว่าเราเอาไปเสือเบ็ด
เดี๋ยวละพ่อน้อยสิไปใช้เบ็ดอีกแล้ว
บ่ะคือมักได้พอดีแต่ใหญ่ เป็นลงโตมับเลยวะ
เจ้าคือว่ามันเค็มเด้อเฒ่ามันสิเค็มเด้อเฒ่า
ก็คือเป็นแสบๆไปหน้า
เฒ่าแล้วเฮ็ดแนวกินแซ่บบ่เฒ่า พ่อน้อยบอกว่าหัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสแล้วว่าหัวเราะอยู่หมดมื้อ
เขาก็ว่าเป็นบ้าแล้วแล้ว
สิอายุยืน
<laughs> ผมมันมือเป็นบ้า
อารมณ์เขาจังดีแล้วว่ะ
กินมองเสื่องบีมันยังมีความขมอยู่ใหญ่แซ่บเลย
ผมติดปากไว้เลยบัดนี้ครับ
มันขมมันบานบ่เท่า
นั่นแต่มัน นั่นนี่กระทะคำแรกแล้วลูกแต่ว่ามัน มองอันมองบีมันถือมันขมแสบ มันจะคำ
อ่า
หัวกลางก่อน
จำของเก่า พอน้องไอดินมักกันเด้อ
เข้าท่าพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับ <coughs> มื้อนี้กิน นึ่งปลาบูครับพี่น้อง ไปเซอร์วิสมาได้โอ้แซ่บขนาดครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคนครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ขนาดไม่ยอมแพ้
แซ่บใหญ่